ความหมายและพลังตัวเลข หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก ซึ่งเป็นเลขคู่ศัตรูของการเงินและความรัก เป็นทุกข์เป็นกังวล แม้มุ่งมั่นจะหารายได้อย่างดี แต่ก็มีรายจ่ายสูงเช่นกัน เพราะว่ามีคนช่วยใช้ ภาระรับผิดชอบมากมาย และเจ้าตัวเองก็ใช้เงินเก่งอยู่แล้ว รสนิยมดี จัดว่าเป็นพวกเสพสุขนิยมตัวจริง ภายนอกอาจจะมีความเป็นอยู่ที่ดูดี แต่เบื้องหลังความหรูหรานั้น มีหนี้สินเยอะแยะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง ความรักแบบรุนแรง คุ้มดีคุ้มร้าย ยากที่จะเข้าใจ บทจะดีก็ดีเหลือเกิน บทร้ายก็ต้องหลีกให้ทันเลยทีเดียว บางครั้งค่อนข้างจะโรแมนติก มีเสน่ห์เร่าร้อน หากรักใครย่อมทุ่มเทให้หมดใจ แต่รักมักจะไม่สมหวัง มีอุปสรรค เช่น พลัดพราก แยกจาก หรืออยู่ห่างไกลกัน มีปากเสียงกับคู่ครองของตนเองบ่อยๆ จากสถิติสรุปได้ว่า เป็นเลขที่ให้ผลร้ายทั้งในด้านเศรษฐกิจและครอบครัว